เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map XDAX Piece กันอีกแล้วนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ ผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมหาของ2อย่างกันเลยนะครับผม2อย่างนั้นนะครับก็คือ มีดโซโลแล้วก็ โรนัลโดซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะแต่ว่า เกมเขายัดมาเราก็เอามาสอนเลยแล้วกันคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำมีดโซโลกันก่อนเลยดีกว่านะครับ โอเคผมสำหรับวิธีการทำมีดโซโลนะครับผมเรานะครับจะต้องมี2 orb อะตอมนะครับผมแล้วก็2หมอนนะฮะหมอนน่ะ ไอหมอน หนอนน่ะ <laughs> ที่อยู่ก่อนนั้นน่ะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู นี่นะครับรูปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหา orb อะตอมกันก่อนเลย สำหรับวิธีการหา orb อะตอมนะครับให้คุณผู้ชมขึ้นมาบนนี้นะขึ้นมาบนเกาะลอยฟ้านะครับแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็น โต๊ะ craft ตรงนี้นะคุณผู้ชมคลิกดูว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง วิธีการที่เราจะ ได้ orb อะตอมเนี่ยเราต้องไปเสกบอสที่เกาะนั้นนะครับซึ่งของเราต้องใช้เสกก็คือนี่ครับ ป้ายหยุดหรือ นี่ครับป้าย stop นี่นะใช้1 bone นะฮะ1 bone นะครับ bone คือกระดูกครับหาจากเกาะ Minecraft ตรงนั้นนะครับผมไปตี skeleton นะ ก็อย่างที่2ครับ ก็คือ Dragon Head ครับ Dragon Head หรือหัวมังกรหาที่เกาะนั้นนะครับผมอย่างต่อไปก็คือ Red Bucket Red Bucket นะครับเราต้องไปทำการ ตี บอสที่เกาะหิมะนะครับผมให้มันได้ orb ไฟมานะครับทั้งหมด10อันแล้วก็เอาไป craft นะครับที่ตรงนี้เลยนะครับที่เกาะ โคลอเซียม นะ แล้วก็อย่างต่อไปมีอีกไหม1 Mushroom God นะครับ Mushroom God หาจากเกาะเห็ดครับตรงนั้นนะครับผมเกาะเห็ดนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือสตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่ได้จากการตีช้างตรงนี้นะ นี่ช้างอยู่ตรงนี้ คุณผู้ชมก็ทำการ ไป craft มาพอคุณผู้ชม craft มาแล้ว ก็ให้มาที่เกาะนี้ครับผมไปเลยนะ พอคุณผู้ชมมาถึงเกาะนี้แล้วเนี่ย ถ้าสมมติคุณผู้ชมมีป้ายหยุดนะผมเอาให้ดูป้ายหยุดเป็นหน้าตายังไง นี่นะครับผมสมมติคุณผู้ชมมีป้ายหยุดอันนี้แล้วใช่ไหมถือแล้วก็เดินชนไปเลยครับมันก็จะทำการ spawn บอส atomic มานะครับคุณผู้ชมก็ไปตีได้เลยนะก็มีโอกาสที่จะ drop เป็น orb อะตอมด้วยนะครับผม แล้ว orb อะตอมเนี่ยนะครับเราตีเนี่ย ให้เราตีไปอีก3อันเลยนะตีให้มันได้3อันนะ2อันก็คือเอาไปทำดาบโซโลแล้วก็อีก1อันนะครับก็คือ เอาไปเสกบอสเพื่อที่เราจะทำ หมอนหนอนนั่นเองนะครับผมเรียกหนอนแล้วกันนะ เพื่อเราจะเอาไปทำหนอนนะครับผม ก็คือให้เรามาที่เกาะนี้นะครับผมวิธีทำหนอนนะ มาที่เกาะโคลอเซียมอีกแล้วนะครับ แล้วหาประตูอยู่ตรงไหนวะประตู ประตูมันจะมีที่เสกนี่ครับประตู Minecraft นะครับผม คุณผู้ชมทำการถือออปอะตอมไปเลยนะออปอะตอมที่มันจะ drop มาเดี๋ยวผม เอาให้ดูนะมันเป็นยังไง นี่นะครับออปอะตอมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมก็ถือแล้วเดินชนไปเหมือนเดิมครับเดินชนประตูนี้ไปเลยนะ มันก็จะทำการ spawn บอส บอสอะไรวะ บอสอะไรไม่รู้อะแต่ตีไปเถอะนะมันก็จะมีโอกาสที่จะ drop นะครับผม เป็น หนอนนะครับไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็ตีไปเลยนะครับผม ก็พอคุณผู้ชมนะครับมี2ออปอะตอมแล้วก็2หนอนแล้วนะครับผมสิ่งที่คุณผู้ชมต้อง ทำเนี่ยไม่มีแล้วเหลือแค่ ต้องไปที่เกาะอีเวนต์นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนของเกาะอีเวนต์นะ โอเคครับผมเมื่อคุณผู้ชมมาถึงเกาะอีเวนต์แล้วนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการมาที่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจะเจอกับ โรโรโนอา โซโลนะครับผม ก็บอกว่าต้องเตรียมมา 10,000 gem แต่ไม่รู้ 10,000 จริงเปล่านะเพราะว่าตอนนั้นมันบอกผมแสน gem สงสัยน่าจะเป็นแสน gem จริงๆนะคุณผู้ชมก็ทำการเอาของออกมานะครับผม2ออปอะตอม ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็2หมอน2หนอน <laughs> 1 2โอเคพอมีครบแล้วนะครับผม เอ๊ะมีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีนะ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับก็ทำการกดไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้มาแล้วครับผม กล่องโซโลนะครับผมทำการกดใช้ไปได้เลยปึ๊บ อ่ะจริงๆอ่ะผมลองกดดูแล้วมันใช้ 120,000 gem มันใช้ 120,000 gem นะคุณผู้ชม ก็อันนี้ก็คือไม่รู้แอดมินเขาเขียนผิดหรืออะไรนั้นจริงๆมัน120,000 gem นะ พอคุณผู้ชมกดใช้ไปแล้วใช่ไหมมันก็จะมาอยู่ในซอสนะครับไปที่ซอสนะ เรียกลงมาอยู่ตรงไหนวะนี่ กดใช้ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นนะครับผมโอ้โหมีดโซโลนะครับ มีดโซโลโหดหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันขี้โกง นะแต่มัน skill อาจจะโดนยากนิดหนึ่งนะครับ skill ค่อนข้างเล็กนะ อ่ะลอง skill ให้ดูหน่อย โดนนี่อ่ะเป็นไงเป็นไงเป็นคลื่นออกไปแต่ไม่โดนผมบอกแล้วมันโดนยากนะแต่ว่า damage มันแรงนะ มันแรงคุณผู้ชมต้องเปิดเผ่า atomic ด้วยนะจะแรงแบบโคตรๆเลยนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าผมไม่ได้เปิดให้ดูนะผมมารีวิว skill เฉยคุณผู้ชมก็ลองไป หาวิธีใช้กันดูแล้วกันแต่มัน เก่งอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำ มีดโซโลนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำคริสเตียโนโรนัลโดกันเลยดีกว่าครับไปดูกันเลย โอเคครับผมสำหรับวิธีการทำ โรนัลโดนะครับผม เราจะต้องมีอะไรบ้างรู้ไหมครับเราจะต้องมีของเยอะมากๆเลย นะแล้วแต่ร้านนี่หายากมากเลยนะครับผม นั่นก็คือ2ออปตอมก็คืออย่างที่ผมได้สอนไปผมขออนุญาตไม่สอนอีกนะ ก็2ฟุตบอลฟุตบอลหายังไงนะครับฟุตบอลนี่เป็น สิ่งที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่เลยนะให้คุณผู้ชมมาที่เกาะนี้ครับข้างๆเกาะบอสอะตอมิกนะก็อยู่หน้า เกาะโจรตรงนี้นะคุณผู้ชมก็จะเจอกับเกาะคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ คุณผู้ชมก็ทำการ ตีโรนัลโดไปเลยครับมันก็จะมีโอกาส 20% ปลอมครับผม ที่ผมบอก 20% ปลอมเพราะมันไม่ใช่ 20% แล้วมันยากขนาดนี้มันไม่น่าใช่ 20% แล้วนะคุณผู้ชม ก็ ผู้ชมก็ตีไปให้มันได้ฟุตบอลเนี่ยผมเอาฟุตบอลให้ดู หามา2อันนะเนี่ยฟุตบอลนะ ทำการหาฟุตบอลมา2อันนะครับ แล้วก็ อย่างต่อไปที่เราต้องหานะครับก็คือ3กีตาร์นะครับผม กีตาร์หายังไงนะครับผมกีตาร์หาจากเกาะนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่เกาะ ที่อยู่ใกล้ๆกับเกาะหิมะนะแล้วก็ใกล้ๆกับเกาะสุ่มผลตรงนี้นะ มันคือเกาะอะไรเกาะญี่ปุ่นเกาะซามูไรอะไรก็ว่าไปนะเพราะว่ามันมี บ้านคนญี่ปุ่นด้วยนะ พอคุณผู้ชมมาถึงแล้วนะครับผม ให้คุณผู้ชมมาหากีตาร์โดยการตี bandit กีตาร์ตรงนี้เลยนะครับผม ตีไปให้มันได้กีตาร์ทั้งหมด3อันนะครับกีตาร์ก็ คงไม่ต้องเอาให้ดูนะก็ที่มันถืออยู่เนี่ยแหละโอ้โหฟาดผมแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ อย่างสุดท้ายเราต้องหาครับก็คือ2ป้ายนะครับป้ายก็อย่างที่ผมได้สอนทำไปนะครับผมก็คือไปทำที่เกาะนั้นนะ ผมก็เคยสอนมาแล้วแหละลองไปหาดูคลิปเก่าๆนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคลิปสอนทำ ดาบอะตอมิกคุณผู้ชมก็ไปดูได้นะครับผมได้สอนครับทุกสิ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็พอมีของครบแล้วใช่ไหม ก็ให้มาที่เกาะนี้เหมือนเดิมครับ คุณผู้ชมก็จะเจอกับ โรนัลโดนะครับผม โรนัลโดใช้ gem 10,000 จริงหรือเปล่าผมต้องทดลองดู โอเคครับใช้ gem 10,000 จริงๆนะครับไม่โกหกเหมือนนั้นนะครับ ก็เอาของมาเลยครับผม ของที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างนะมีกีตาร์3อัน1 2 3มีฟุตบอล1 2อันฟุตบอล2อันนะ แล้วก็มีอะไรอีก มีป้ายหยุด2อัน1 2อ่ะโอเค เพียงเท่านี้นะครับเราก็ทำคริสเตียโนโรนัลโดได้แล้วนะครับใครขี้เกียจทำก็นี่ครับ499 Robux พอมีของครบแล้วทำการกดเลย กดไป โอ้ของออบตอมลืมเอามา ออบตอมอีก2อันนะครับผม นี่ ทำการกดทำไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้นี่ครับผม ถุงมือโรนัลโด <laughs> นี่ครับ ก็ทำการกดใช้ไปได้เลยนะครับผม พอใช้แล้วก็จะมาอยู่ในซอสเหมือนเดิมครับผม แล้วก็มาอยู่ที่หมวดหมู่ melee ครับเลื่อนมาคุณผู้ชมก็เจอกับ SUU Punch นะครับผม ซึ่งหมัดโรนัลโดนี่เป็นหมัดที่โคตรจะแรงโคตรจะอันตรายนะผมบอกไว้ก่อนนะแล้วดูท่ายืน ทำไมมันต้องยืนแบบนี้วะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามารีวิว skill กันเลยดีกว่า ผมจะไปรีวิวที่เกาะโรนัลโดแล้วกันนะครับผม จะได้เข้ากับธีมนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยนะครับผม skill แรกนะครับผม เป็นการปล่อยหัวโรนัลโดออกไปแบบนี้เลยนะซึ่ง damage เบามากครับแต่ว่า อย่าเพิ่งคิดว่าจะไม่ทำรอดูจนจบคลิปเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันดียังไง skill X ครับ เป็นการปล่อยฟุตบอลออกไปแบบนี้นะซึ่ง damage ก็เบาเหมือนกันเห็นไหม เห็นไหม กากไหมกากมากคุณผู้ชมโคตรกากเลย แต่เมื่อคุณผู้ชมทำการเปิดเผ่าอะตอมิก แล้วคุณผู้ชมรอดูนี่นะครับผมจะทำการใช้ skill ให้ดู skill แรกครับ โอ้ ลืมกดใช้ไปหนึ่ง skill แรกครับ โคตรแรง skill X ครับ เป็นไงครับ2ครั้ง ตายนะครับผม ก็คือโรนัลโดเนี่ยมันต้องใช้คู่กับ เข่าอะตอมิกนะไม่งั้นมันจะไม่โหด ดูอีกทีนะ ปึ๊บ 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 โอ้โห อันนี้คือแรงที่สุดเลยนะแล้วก็อีกอย่างนึงครับตอนนี้ผลน้ำแข็งแอดมิน nerf เรียบร้อยแล้วนะ มันจะมี bug อะไรนี่แหละนะครับผมมีคนเอาไปทำ bug กันนะแอดมิน nerf ให้มันกากแล้วนะคุณผู้ชมนะ หาง่ายขึ้นด้วยนะลองไปหากันดู โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับกับการสอนหา มีดโซโลแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Green Apple